สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ตลาดหุ้นอเมริกากันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จบปีเรียบร้อยเนาะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ถือว่า ตลาดหุ้นนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จบแล้วนะครับผมสำหรับชาร์ตปีเนาะก็ถือว่ายอดแย่ที่สุดนับตั้งแต่ตอนปี สองพันแปด เพื่อนๆโอ้โหปี สองพันแปด นี่คือหนักมากๆถูกต้องไหมสำหรับวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนั้นนะครับตอนนี้ก็คือหนักน้อยกว่านี้นิดนึงอะประมาณนั้นเนาะหรือว่า คือถ้าจะหนักกว่านี้ก็คือต้องไปตอนปี สองพันแปด แล้วนั่นแหละนะก็ยังไงแล้วถือว่าช่วงนี้เป็นวิกฤตที่แบบเป็น perfect storm จริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงคราม inflation โควิด โอ้โหมากันเต็มที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี NASDAQ อย่างที่บอกไปนะฮะก็ NASDAQ ก็ลงแรงสุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวเล็กหน่อยเนาะลงมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวโจนส์ลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ลงมาเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะฮะอันนี้ก็ถือว่ายังไงถ้าใครอยู่กันถึงทุกวันนี้ได้ผมก็ต้องขอยกนิ้วให้เพราะว่าถือว่าคุณใจรักในด้านของการลงทุนจริงๆหรือว่าติดดอยอยู่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ถ้าคุณดูอยู่เนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับยังไงก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเขียวขจี ของตลาดละกันนะครับรวมถึงนะครับไม่ได้มีแต่แค่ตลาดหุ้นที่ยอดแย่ที่สุดนะฮะเรียกได้ว่าทวีตนี้จากคุณเจเนวีฟเนาะหรือว่าจากทาง Financial Times นะครับก็ได้รายงานนะว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะเป็นปีที่แย่ที่สุดสำหรับสต็อกแล้วก็บอนด์เนี่ย ตั้งแต่ตอนปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เพื่อนๆ ก่อนผมเกิดซะอีกนะฮะก็นี่เลยนะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับตัวตลาด ยู เอส บอนด์นะก็ถือว่า สุดๆจริงๆนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะประกอบกับนะครับถ้าเราดูข้อมูลจากคุณชาลีนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสอง นี้ไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี แล้วก็ ยู เอส ten year Treasury นะครับก็แดง เอส แอนด์ พี ก็แดงแล้วก็ตัว หกสิบ สี่สิบ Portfolio ก็แดงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไม่มีอะไรเขียวเลยนะซึ่งถ้าจะต้องเป็นแบบนี้หรือว่าแดงทุกอย่างเลยเนี่ยก็ต้องย้อนไปปี สองพันสิบแปด นะครับ อันนี้คือปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ สองพันสิบแปด แล้วก็เป็นปี สองพัน อ่า หนึ่งเก้าหกเก้า เพื่อนๆ ย้อนไปขนาดนั้นเลยนะ หนึ่งเก้าหกเก้า นะฮะ แล้วก็ช่วง หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หนึ่งเก้าสามหนึ่ง อ่ะ ถือว่าปีนี้เป็นเหตุการณ์ที่อย่างที่บอกนะว่า perfect storm นะครับ มีพายุหลายลูกรวมๆกันเนาะ แต่ถ้าเราดูนะฮะ โอเค หนึ่งเก้าสามหนึ่ง แดงทั้งหมดถูกต้องไหม สามอย่างนะครับ แต่ตอนปี หนึ่งเก้าสามสอง ก็มีการกลับมาบ้างบางส่วนเนาะ แล้วก็ตอนปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง แดงหมด ตอนปี หนึ่งเก้าสี่สอง เขียวหมด ตอนปี หนึ่งเก้าหกเก้า แดงหมดแบบนี้ ตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เขียวหมด ตอนปี สองพันสิบแปด แดงหมด ตอนปี สองพันสิบเก้า เขียวหมด ตอนปี สองพันยี่สิบสอง แดงหมด ปี สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรที่เขียวหรือว่าดีขึ้นกว่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่คือถ้าเราดูอดีตเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่เนาะคือโอเคมันยอดแย่มากๆแล้วแหละ ต่อไปมันก็มีการแก้ไขปัญหาอะไรกันเพิ่มมากขึ้น มีการอาชีพเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ อันนี้ผมไม่ทราบ แต่หมายถึงว่าถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปเนี่ย มันมักที่จะมีความเขียวขจีขึ้นมาในปีต่อจากปีที่มันยอดแย่นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่าปี สองพันยี่สิบสอง มันยอดแย่นะครับ ก็ต้องรอดูว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสาม จะเขียวขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ รวมถึงถ้าเราดูในเรื่องของ Bitcoin นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ทุกๆ quarter แดงอวมๆกันทุกไตรมาสเพื่อนๆ ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้สำหรับ Bitcoin นะฮะ แดงทุก quarter เพื่อนๆ คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดสี่หก คิว สอง ลบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว สาม ลบไป สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว สี่ ลดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทุกไตรมาสแดงหมดก็ต้องรอดูว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีเพิ่มมากขึ้นไหมสำหรับ Bitcoin นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าปีหน้าก็มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงคราม รัสเซียยูเครนไม่รู้ว่าจะมีการ เจรจาอะไรกันหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอจับตานะครับ รวมถึงจีนก็เปิดประเทศในวันที่ แปด เดือนนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็น่าจะส่งผลที่ดีต่อสภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของบริษัทต่างๆที่ได้ลดพนักงานออกไปเยอะถูกต้องไหม ถ้าใครจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ย โอ้โห มีแต่การ lay off พนักงาน ให้พนักงานออกทุก คือน้อยมากที่จะเห็นบริษัทรับพนักงานเพิ่มถูกต้องไหมฮะ เป็นไปได้ไหมว่าพอพนักงานออกเนี่ย บริษัทต่างๆจะตัวเบาขึ้น ทำให้รายรับ หรือว่าทำให้กำไรต่างๆของบริษัทเนี่ย มันมีอาการที่ดีขึ้น อยู่รอดเพิ่มมากขึ้นได้ ซึ่งถ้ากำไรมันดีขึ้น เป็นไปได้ไหมว่าตลาด ก็จะเริ่มฟื้นฟูเพิ่มมากขึ้น อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันต่อ ซึ่งผมก็คงจะตอบไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีเนาะ แต่ผมคิดว่าคือถ้าเราตัดเนื้อร้ายออกไปบางส่วน เราเทขายอะไรไปบางส่วน อันนี้พูดถึงบริษัทเนาะ ในการที่เขาจะทำให้บริษัทมันอยู่รอดได้ เอาพนักงานออก เทขายอะไรบางส่วน ทำให้ตัวเองอยู่รอดได้ แล้วก็ลีนขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า จะทำให้กำไรของบริษัทมันดีเพิ่มมากขึ้น แล้วถ้ากำไรมันดีเพิ่มมากขึ้น อย่างที่บอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะทำให้ หุ้นเกิดความคึกคักเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละนะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้น จริงหรือไม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชิบะอินุกันบ้างนะครับ ก็ดูว่า burn rate พุ่งขึ้นมาจากไหนไม่รู้นะ หนึ่งหมื่นสามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ถือว่าโหดมากๆนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าชุมชนชาวชิบะก็จะร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ส่งเหรียญชิบะเข้าไป burn กันอยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็ถือว่าโอ้โห ตอนนี้เท่าที่ผมอ่านข่าวอยู่เนี่ยก็ปาเข้าไป สามหมื่น กว่าเปอร์เซ็นต์นะสำหรับชิบะนะฮะ ไม่รู้กำลังจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ ใครเป็นแฟนชิบะก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะครับ ก็ถ้าใคร สนใจในเรื่องของการช่วยเหลือชุมชนชิบะก็ลองเข้าไป burn กันได้นะครับผมนะสำหรับการโอนเหรียญไปยัง address ที่มันเป็น burn address นั่นแหละนะก็จะทำให้ supply ของชิบะที่มันมีเยอะมากๆเนี่ยได้ลดหายลงไปนั่นเองนะครับซึ่งก็ทีนี้ฉะนั้นเราไม่รู้ว่าการ burn นี้มันจะส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหนต่อราคานะแต่ก็โอเคแหละมันก็ คือถ้าจะให้ ชุมชนคอย burn มันก็อาจจะ burn ไม่เยอะนะเพราะว่าหลายคนก็คงที่จะไม่ ไม่ค่อยอยากจะเอาเหรียญตัวเองไป burn เล่นถูกต้องไหมฮะแต่ผมคิดว่าถ้าจะให้มีการ burn ที่เยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ use case หรือว่าการใช้งานจริงๆเนาะของชิบะนะครับซึ่งก็ปีนี้เราน่าที่จะได้เห็นหรือไม่นะสำหรับตัวชิบะเรียมหรือว่าตัว Layer สองของชิบะนะฮะก็ถ้ามาจริงๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะให้เกมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการใช้งานเยอะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้มีการ burn เหรียญชิบะ ที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีในปีนี้นะก็ขอให้มาเร็วๆแล้วกันเนาะสำหรับตัว Layer สองของ ตัวโปรเจกต์อย่างชิบะนั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าเราดู กระเป๋าเงิน top หนึ่งร้อยบน Ethereum เพื่อนๆดู Top Trading Volume top สิบนะมีชิบะติดเพื่อนๆคือถ้าเราดูอ่ะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ อ่ะคือ สิบอันดับแรกถูกต้องไหมส่วนใหญ่มันเป็น stablecoin บี ยู เอส ดี ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ไดคือมันเป็น stablecoin ถูกต้องไหมฮะแต่เหรียญที่ไม่ใช่ stablecoin ก็คือ Ethereum แล้วก็ Bitcoin แต่ชิบะเนี่ยถือว่าเป็นอันดับสามรองจาก Ethereum กับ Bitcoin เพื่อนๆคือมี Ethereum มี Bitcoin แล้วก็มีชิบะถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆอันนี้ผมก็พยายามทำความเข้าใจอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงเทรดชิบะกันเยอะในในณขณะจริงๆเห็นมาค่อนข้างบ่อยแล้วเนาะสำหรับชิบะเนี่ยจะติด top สิบอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับกระเป๋าเงินที่รวยที่อยู่บน Ethereum อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็น อะไรนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าใครรู้อะไรแบบที่เราไม่รู้หรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะรวมถึง top สิบ purchase token นะครับหรือว่า top สิบของเหรียญที่ซื้อเข้ากระเป๋าเนี่ยเยอะที่สุดเนี่ยอย่างที่บอกเนาะก็คือมีชิบะนะฮะ โอ้โหคือเป็นรองแค่ Bitcoin อ่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น ในอนาคตนะฮะอันนี้ก็ผมก็คงตอบไม่ได้หรือว่าถ้าแฟนชิบะ มีข้อมูลอะไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับรวมถึงเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Layer สองนิดๆหน่อยๆกันบ้างนะครับก็ถือว่าตอนนี้ Top Bridge by ที วี แอล นะครับก็ดูเหมือนเหมือนว่า Polygon เนี่ยจะได้รับความนิยมในการ bridge เงินไปนั่นเองนะครับตอนนี้ ที วี แอล มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะอยู่ที่ สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถือว่าแซง Layer สอง อย่าง Arbitrum One แล้วก็ Optimism เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Matic ในณขณะนี้นะครับ ก็ถือว่า Matic ยังโหดหรือว่า Polygon ยังมี use case ที่ดีมากๆเนาะโดยเฉพาะในตอนที่ Solana กำลังมีปัญหาระส่ำระสายในขณะนี้ ดูเหมือนว่า Polygon ก็จะได้รับอานิสงส์ไปโดยปริยาย เพราะว่ามันทั้งเร็วแรงอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะสำหรับ Matic หรือว่า Polygon นะครับ แล้วก็มี Ethereum ด้วยนั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่า Polygon ก็จะได้รับอานิสงส์ที่ค่อนข้างเยอะในณขณะนี้ก็ต้องรอดูในเรื่องของตัวราคา Matic กันเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ รวมถึงนะครับผมมาดู DApp ที่แซงไปที่หนึ่งในโลกแล้วในณขณะนี้นะครับก็คือ Lido นั่นเอง ตอนแรกถ้าใครจำกันได้ก็คือเป็น MakerDAO เนาะ ตอนนี้เป็น Lido เรียบร้อยแล้วนะ หรือว่าเหรียญ LDO นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่ามีคนเข้าไปใช้งานเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่หนึ่งในณขณะนี้แล้วด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มสมัครสมาชิกด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ สามารถได้สั่งซื้อกาแฟเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะที่อยู่กันมาถึงทุกวันนี้ผมคิดว่าปีนี้ก็น่าที่จะโอเคแหละมันอาจที่จะไม่ได้ดีมากส่วนตัวนะ แต่ผมคิดว่ามันก็คงที่จะไม่แย่เหมือนปีที่แล้วแล้วไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งถ้ามันไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่สมมตินะโอ้โหคิดแบบกาวๆไม่ค่อยจะลงเริ่มออกข้างเริ่มนิ่งๆเนี่ยในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะที่จะทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยอะไรมันดีอะไรไม่ดีอะไรแบบนี้นะยังไงก็ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็ยังไงติดตามกันเสมอมาละกันนะครับยังไงขอขอบคุณมากเนาะที่ตอนปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดลงขนาดนี้เพื่อนๆยังให้การ support กันโดยเสมอมายังไงขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับไม่มีเพื่อนๆชาว Crypto Dog เนี่ยโอ้โหก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันนะยังไงต้องขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งที่ support ทีมงาน Crypto Dog กันในณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเทรนด์ต่างๆในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผมมองว่าน่าสนใจเนี่ยยังไงไปดูที่ในรายการของ Trader เค พี กันได้นะครับคิดว่าน่าจะชอบแล้วก็ได้ไอเดียในเชิงพื้นฐานนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของราคาอะไรนะครับแต่เพียงผมคิดว่าถ้าพื้นฐานมันดีเนี่ยมันก็น่าที่จะมีโอกาสอะไรบางอย่างยังไงเข้าไปดูกันได้ในช่องของทางทัลโลกับ Trader เค พี ช่วงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะลองเข้าไปดูกันได้นะไปปลายปีนั่นแหละนะฮะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเทรดนะครับยังไงลองเข้าไปดู Bitget แล้วก็ทาง Bybit กันได้นะตอนนี้มีส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรด Spot ฟรีเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็รับส่วนลดในการเทรดฟิวเจอร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสอง Exchange นี้ก็ขอบคุณที่ support ช่อง Crypto Dog กันด้วยนะครับก็ยังไง เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าการฝากไว้ที่ทาง Exchange เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ฝากไว้ที่กระเป๋า Hardware Wallet ของตัวเองนะครับเพราะว่า not your key not your coin ต่อให้ทั้งสอง Exchange นี้มี Proof of Reserve แต่ผมคิดว่าก็ยังไงถ้าใครจะถือยาวๆอ่ะศึกษา Hardware Wallet เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะยังไงผมคิดว่าเก็บเงินกับตัวเองหรือว่าเก็บเงินด้วยตัวเองก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สำคัญนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับขอให้ปีขอขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ